ขอเช็คหน่อย ใครอยากจะเจอคุณเก่ง ธชยแล้วบ้างขอเสียงหน่อยแล้ว ตอนนี้นะคะคุณเก่งของเรา พร้อมหรือยังเอ่ยด้านหลังค่ะ stage stage พร้อมแล้วนะคะ ถ้าพร้อมแล้วขอเสียงปรบมือให้กับคุณเก่ง ธชยค่ะ
สวัสดีครับ Girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I'm super bass. Boom, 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 baby. I'm super bass. Ba ba boom, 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 boom. Boom, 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 baby. I'm super bass. Boom, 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 baby. I'm super bass. Her eyes, her eyes, when it's starlight not a shine. Her hair, her hair, she's perfectly without a trying. She's so beautiful, oh, and I tell her every day. Yeah, when I see your face, uh, there's not a thing that I would change, 'cause you're amazing, just the way you are. And when you smile, uh, the whole world stop and stare for a while, 'cause you're amazing, just the way you are. Hey. ขอดูมือหน่อยแล้ว ดีมาก ขอบคุณครับขอบคุณครับ <laughs> ใครชูมือขอให้รวยใครชูมือขอให้ได้เงินล้านชูใหญ่เลยนะฮะ Girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. Hey.
Girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. I girl, you got my heart beat running away, beating like a drum and it's coming your way. Can you hear that boom, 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 baby? I super bass, boom, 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 baby. I super bass, ba ba boom, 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 ba boom, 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 ba boom, ba boom, ba boom, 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 boom. Boom, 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 baby. I super bass, boom, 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 baby. I when I see your face. ขอบคุณครับ สวัสดีทุกคนนะครับ ผมเก่ง ธชยนะครับอ่าเมื่อคืนใครได้ดูบุพเพสันนิวาสบ้างอ่าเห็นหรือเปล่าเห็นหรือเปล่า แสดงเป็นอะไรครับอ่าพระปีนะครับผมไหนๆวันนี้มาแล้วนะครับ อยู่ในช่วง in trend นะครับบุพเพสันนิวาสเดี๋ยวขอร้องเพลงจากละครหนึ่งเพลงแล้วกันนะครับ ถ้าร้องถ้าร้องได้ช่วยกันร้องตามดัง ๆ เลยโอเคไหมครับ โอเคชชอบใครเป็นพิเศษในเรื่องครับ พี่หมื่นข้างหน้านะครับ ชอบพระปีอ๋อป้าปีกป้าปีกอ๋อสุภาพใช่ไหมฮะแต่แต่พอไม่มีใครได้ยินอีปิกอีปิกไงอ่าชอบใครอีกชอบใครอีกอ่ะมีใครอีกอ๋อป้าปีโอเคโอเคอะไรนะพระเดือนอ๋อขอบคุณครับผมอ่ะมาฟังกันครับผมอ๋อเจ้าเอ๋ยเคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ยังมีใครหรือไทยห่วงหาอ๋อเจ้าเอ๋ยงามประกายนภา ขอมองไม่ยอมนิทรา ขอชื่นตา ให้พี่ชื่นใจ กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลามตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราเนาะเรา คันหนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย กลัวฉันกลัวว่าจันทร์จะลาจากฟ้าไกล กลัวฉันกลัวว่าใจจะขาดเมื่อร้างลา กลัวฉันกลัวอ้อเจ้าจะไกลไม่เห็นหน้า กลัวชะตา จะมาพรากเรา เพียงลามตากระวนกระวายและร้อนรน เพียงมืดมนพี่จะทานทนได้หรือเปล่า เพียงยิ้มมาหัวใจเบิกบานคลายทุกข์เศร้า เราเนาะเรา คันหนึ่งถึงอ้อเจ้าเอ๋ย เราเนาะเรา คันหนึ่งถึงอ้อเจ้า เอ๋ย ขอบคุณครับ พร้อมไหมครับ ขอบคุณครับผม ถ้าตอบว่าไม่พร้อมนี่เสียใจนะฮะ <laughs> โอเค เมื่อกี้นะครับอเจ้านะครับอ่า จากพระปีนะครับอ่าเดี๋ยวต่อไปก็ฟัง จากเก่ง ธชยบ้างนะครับ กลับมาสู่บทบาทเก่ง ธชยนะฮะ โอเค เพลงต่อไปนะครับ เป็นเพลงที่ เก่งเขียนขึ้นมานะครับ แล้วก็ชอบเพลงนี้มากๆ และรักเพลงนี้มากๆนะครับ และเชื่อว่าใครหลายๆคนในที่นี้ก็เคยฟังเพลงนี้กันนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ ขอทิชชู่หน่อยนะ โอเค หากพวกเรากำลังสบายจงตบมือพลัน โอเคขอบคุณครับ โอเค โอเคได้แล้วอ่ะ ขำอะไรอ่ะ ปกติเวทีไม่ได้ใกล้ขนาดนี้ไงใช่ไหมครับก็เป็นความพิเศษนะครับที่ทางงานจัดให้นะครับดังนั้นจะเห็นทุกรูขุมขนเลยนะครับผม อ่ะ เพลงต่อไปนะครับ เดี๋ยวเรามาฟังกันว่าคือเพลงอะไรครับ ทำยังไง เธอก็ไม่มีทางรัก หลอกให้รัก ทำไม อยาก จะถาม หรือที่จริง แล้วเธอ นั้นใจดำ อยากเห็นน้ำตาฉัน หรือ อย่างไร ลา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  ลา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  ทำไมต้องทำเป็นสนใจทำไมต้องทำมีเยื่อใยรู้ไหมว่าฉันคิดไปไกล ทำไมต้องทำเป็นเหมือนแค่ทำไมต้องทำมาเลี้ยวแล มันแปลว่าอะไร อ้าวเธอมาทำให้ใจอ่อนแอหลอกฉันให้สู้ทั้งที่ต้องแพ้เขาอยู่ดี ว่าไงยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สนละมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความหวังเธอเธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด หยุดหยิบยืนความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์อย่ายื้อให้ฉันติดอยู่กับชีวิตเธออีกเลยปล่อยฉันไปตายไกลๆขอเสียงกรี๊ดหน่อย พอที่อย่าทำเป็นเข้าใจพอที่อย่าเดินมาใกล้ๆทำเหมือนว่าไม่คิดอะไร พอที่หยุดมองด้วยสายตาพอที่หยุดส่งรอยยิ้มมารู้ไหมเธอทำฉันหวั่นไหว ไปเธอมาทำให้ใจอ่อนแอหลอกฉันให้สู้ทั้งที่ต้องแพ้เขาอยู่ดี ว่าง่ายยังไง ยังไงเธอก็ไม่สนละมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความหวังเธอเธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด หยุดหยิบยืนความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์อย่ายื้อให้ฉันติดอยู่กับชีวิตเธออีกเลยปล่อยฉันไปตายไกลๆท่อนนี้พร้อมกันได้ไหม ไป ลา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  อ้าวดังๆ สุดท้ายเธอมาทำให้ใจอ่อนแอหลอกฉันที่สู้ทั้งที่ต้องแพ้เขาอยู่ดี ว่าไงยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็ไม่สนและมันไม่มีเหตุผลเมื่อเขานั้นก็ดีกว่าได้โปรดอย่าให้ความรู้ว่าร้อนเมื่อเธอยังเห็นคุณค่าหรือเธออยากเห็นน้ำตา จากคนที่รักเธอยังไงเธอก็ไม่รักยังไงเธอก็เลือกเขาจะเอาอะไรแข่งกับเขาเมื่อทำอะไรฉันก็ผิด หยุดหยิบยืนความรักรักยังคนไม่มีสิทธิ์อย่ายื้อให้ฉันติด อยู่กับชีวิตเธออีกเลยปล่อยฉันไปตายไกลๆขอบคุณครับ ยังไงก็ไม่ยักนะครับร้อนไหมฮะอืม ขอบคุณครับผมพี่จู อ่าเห็นไหมครับพัดให้ด้วยนะครับอ่า อยู่ไกลก็พัดให้ด้วยอยู่ไกลได้ไหมฮะอ่าพัดนะ หน้าร้อนนะครับหน้าร้อนก็ต้องร้อนเป็นธรรมดานะครับแต่แปลกบางวันก็หนาวบ้าง บางวันก็มีฝนตกนะครับผมเราก็ต้องเตรียมรับมือกับทุกๆเทศกาลนะครับที่เกิดขึ้นในฤดูร้อน <laughs> โอ้โหมีพัดลมด้วยฮะอ่าดีจังเลยฮะ ไม่แบ่งใครเลยนะครับผม อะไรนะครับ ได้เลยครับอ่า ได้เลย ครับ ได้แล้ว วันนี้นะครับเก่งมาเจอเจอทุกคนนะพรุ่งนี้ก็เป็นปีใหม่ไทยแล้วนะครับก็อยากจะอวยพรให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะครับคิดสิ่งใดสมปรารถนาทุกประการเลยนะครับเฮงเฮงรวยๆทุกคนเลย มี plan จะไปเที่ยวไหนกันหรือเปล่าครับ ไม่มีอะไรนะ ไปไหน อ่าดูโทรทัศน์อยู่บ้าน อ่า นะครับอ่ะเดี๋ยวไงก็ ทิ้งท้ายกันอีกสักหนึ่งบทเพลงนะครับก็เป็นเพลงสำหรับเก่งมันน่าจะเป็นเพลงชาติของเก่ง ธชยแล้วนะครับถ้าเกิดร้องตามได้ช่วยกันร้องตามดังๆนะครับอ่ะคืนพัดครับผมคืนพัดขอบคุณมากครับผม อะไรนะ อ่ะมาฟังกันดูว่าคือเพลงอะไรร้องตามได้ช่วยกันร้องตามดังๆเลยมา ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา หัวใจทศกัณฐ์ Yeah, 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 whoa, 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 ah, whoa, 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 whoa. ฉันมีรอยยิ้มบนใบหน้าเวลาที่มีความสุขฉันมีน้ำตาอยู่นองหน้าเวลาที่ฉันต้องทนทุกเวลาสนุกฟังมุกตลกฉันเองก็ยังหัวเราะออกมาไม่ยามมีไข้หรือไม่สบายฉันเองก็ยังต้องกินยาไม่เคยชินชากับความรู้สึกเมื่อเสียใจทุกครั้งยังมีน้ำตากับคำร่ำลากับความรักที่เสียไปเหมือนกับใครใครไม่ได้แตกต่างใดๆฉันมีรอยยิ้มฉันมีน้ำตาฉันก็มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา เฮ้เฮ้เฮ้อ่าเมื่อฉันหยิบยื่นหัวใจหวังไว้ให้เธอมาดูแลเธอกลับเอาโยนออกไปให้ไกลไม่เคยสนใจไม่เคยการจะถามขยี้ดูถูกรังเกียจเดียดฉันถึงมันฉันร้องไห้ไม่เป็นทั้งทั้งที่ฉันก็เจ็บเหมือนกันเหมือนกับทศกัณฐ์ถึงแม้จะเป็นพญายักษ์แต่ก็ยังมีหัวใจเอาไว้เจ็บเอาไว้รักและอยากให้เธอได้รู้ถึงแม้ว่าเธอไม่สนใจฉันมีรอยยิ้มฉันมีน้ำตาฉันก็มี ที่เหมือนเหมือนคน วันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาและยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีมามาอันตัวเรานั้นคือทศกัณฐ์พระราชาแห่งกรุงลงกา อายไม่เก่งภาษาเจรจาให้ไพเราะเท่าไรนัก ข้าไม่เคยจะร้องเพลงแรปหรือรู้จักข้าไม่เคยจะร้องเพลงร็อกถ้าจะรักร้องเป็นเพียงก็แต่จะเอิงเงยเงยที่เธออาจมองดูว่ามันเชยฉันก็มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคน วันที่ มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้ฉันก็มีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไปอ่ะวันที่ถูกทิ้งก็มีน้ำตาเลยยังหวั่นไหวกับคำร่ำลามีหัวใจที่เหมือนเหมือนคนทั่วไป ยิ่งคิดถึงยิ่งทำให้เพ้อยิ่งพบเจอยิ่งทำให้มีน้ำตา พร้อมกันโว้โว้โว้ อ้าวโว้โว้โว้ โว้โว้โว้ฉันเองก็มีหัวใจ
ขอเสียงปรบมือให้กับพระปรีของเราด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวเราขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะสักสองนาทีค่ะพี่เก่งคะเป็นยังไงบ้างคะวันนี้บรรยากาศภายในงานของเราค่ะเต็มไปด้วยแฟนคลับของพระปีหรือว่าพี่เก่ง
ได้เลยฮะ
ธชยนั่นเองนะคะ
ก็รู้สึกดีใจมากๆนะครับ
ค่ะ
ที่ทุกคนมาให้กำลังใจกัน
ตัวจริงพระปีหล่อมากบอกเลยนะ
เหรอครับผม ใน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 เรื่องเตี้ยใช่ไหมฮะ
<laughs>
จริงๆปกติสูงหนึ่งร้อยแปดสิบนะครับนี่อินอินในเรื่องครับก็เลย
เออ มาล่ะ
ก็เลยอินมาเล่นละครอินก็เลยเตี้ยเหมือนเดิม
อ๋อ สูงหนึ่งร้อยแปดสิบละกันตอนนี้นะคะบอกเลยนะสำหรับใครที่เป็นแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นละครบุพเพสันนิวาสเลยหรือว่าจะเป็นแฟนคลับของพี่เก่งนะคะตอนนี้พี่เก่งมีผลงานอะไรบ้างคะที่อยากจะฝากให้กับแฟนๆละครแล้วก็รวมไปถึงแฟนเพลงด้วยค่ะ
ครับผม ครับผม ถ้าใครอยากชื่นชอบผลงานการแสดงของเก่งนะครับเดี๋ยวเร็วๆนี้จะมี
ค่ะ
จะเป็นการแสดงอีกแขนงหนึ่งครับเป็นละครเวทีนะครับเริ่มแสดง
ค่ะ ละครเวที
เดือนนี้เมษาใช่ไหมเดือนหน้าพฤษภาคมสิบหกพฤษภาแสดงเป็นรอบแรกนะครับแม่นาคพระโขนง
ค่ะ
The Musical ครับ
แม่นาคพระโขนงมาเองนะคะ
อ่า ใช่ครับผมเล่นที่รัชดาลัยนะครับของพี่บอยก็ถ้าเกิดใครอยากจะลองดูงานแสดงเดี๋ยวลองไปชมกันได้เปิดขายบัตรแล้วนะครับพี่นัทมีเรียเล่นเป็นแม่นาคเหมือนเดิมนะครับหลังจากที่หายไปเก้าปีนะครับแล้วก็พ่อมากปีปรับใหม่เป็นพี่พี่ตู่
ค่ะ หน้า ค่ะ พี่ตู่ภพธรอ่า
ใช่ครับผมชอบไหมฮะ
ชอบค่ะแฟนคลับเหมือนกันค่ะเป็นแฟนคลับพี่เก่งแล้ว
อ่าดีเลยครับผมเดี๋ยวต้องลองไปดูว่าพี่ตู่จะพ่อพ่อมากเวอร์ชันนี้จะถอดเสื้อหรือเปล่า
เออต้องรอดู
อ่าอยากเห็นซิกแพคนะต้องรอดูต้องรอดูครับส่วนเก่งไม่ไม่ไม่ถามเลยเล่นเป็นอะไรฮะ
ใช่แล้วค่ะ อ่ะพี่เก่งเล่นเป็นไรพี่เก่งเล่นเป็นไรพระปี
เล่ามา เล่ามาตั้งนานเป็นอาจารย์คงครับ
เป็นอาจารย์คง
ปราบปราบแม่นาค
ปราบแม่นาค
ปลุกแม่นาคขึ้นมาแล้วก็ปราบแม่นาคด้วยอืม
เออนำแม่นาคลงหม้อไปเลยละกัน
เอาแม่นาคลงหม้อนะ
อันนี้มาโหดรับบทโหดนะ
มา ใช่บทโหดบทโหด
เรื่องเมื่อคืนนี่รับบทแบบดราม่านิดนึงเนาะเมื่อคืนโดนแบบสำเร็จโทษไปแล้วพระปีของเราแต่พระปีไปเกิดใหม่เป็นอาจารย์คง
ใช่ครับผม ใช่ฮะ ใช่ เออจะเกิดใหม่เป็นอาจารย์คงนะ
ไม่ไม่เป็นอาจารย์ ก็ไปรอชมกันได้ไปซื้อบัตรได้ที่ไหนนะคะ
รอชมกันได้ ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ทุกสาขาครับผม
อย่าลืมนะคะอเจ้าทั้งหลายไปดูกันค่ะ
อ่า
เพราะปีเกิดใหม่เป็นอาจารย์คงนะเจ้าค่ะ
<laughs>
ตอนนี้นะคะก็เดี๋ยวให้พี่เก่งได้ไปพักผ่อนก่อนนะคะแฟนคลับก็ขอบคุณมาก
ครับผม
ๆ เลยค่ะ ที่มาร่วมสนุกกันในวันนี้ค่ะ ต้องขอขอบคุณพี่เก่ง ธชยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับผม
อีกครั้งหนึ่งด้วยค่ะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ แฟนคลับทั้งหลายอเจ้าทั้งหลายอย่าเพิ่งไปไหนนะเจ้าค่ะ เพราะว่าภายในงานนี้ค่ะ ก็จะเป็นการจำหน่ายสินค้าและผลิตภัณฑ์ต่างๆ มากมายจากหลาย ๆ จังหวัดด้วยกันค่ะ รวมไปถึงอาหารที่เป็นเม